กระโดดคนมานี่
ขึ้นไปทีเลย
โอเคขายของ
ฝั่งนู้นก็กำลังซ้อมกันอยู่ค่ะ จะเริ่มถ่ายจริง
เข้ามาทำไมเนี่ยฮะ ครับ อย่ามาทำเป็นหัวหมอ
อย่ามาทำเป็นหัวหมอ นี่มันที่ส่วนรวมเว้ย
เอาไปว่าเอาไปว่าพูดอะไร
ไม่นวลเราเสื้อผ้าหน้าผมเช็คใหม่ค่ะ
ไม่ได้ เรื่องนี้มันต้อง แล้วแต่ แล้วแต่เลย งามไส้ งามไส้ นี่เดี๋ยวนี้รีบเป็นแม่ยงแม่ยกแล้วเหรอเฮ้ยนางสีนวล รู้ถึงไหนอายก็ถึงนั่นปะโธ่
จะไปอายทำไมพี่กำนันฉันไม่ได้ทำผิดอะไรกับใคร
แม่นวลเป็นเมียฉันนะ เมียกำนันเทิดที่ใครๆก็นับหน้าถือตา กันทั้งนั้นแล้วมายอมให้ไอ้พวกลิเกมันปอกลอกเอาแบบนี้ได้ยังไง เมียกำนันที่ทุกคนทั้งตำบลเมียกำนัน เทิดที่เอ่อที่คนทั้งตำบลนับหน้าถือตาแล้วมายอมให้ไอ้พวกลิเกนี้มาปอกลอกอะไรอย่าง กำนัน
ต่อบทกัน
ปอกลอกอะไรครับ
เอ็งเอ็งกล้าเถียงกำนันเหรอวะ แล้วทำไมแล้วทำไมข้าจะไม่กล้าล่ะถ้าพูดไม่ถูกก็ต้องเถียงกันหน่อยดิ
ลิเกคนนี้ปอกลอก
ปากดี ไอ้นี่มีปากไว้ร้องลิเกดีกว่ามั้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั้นเลย เงินของข้าทั้งนั้น
น่าจะขยับเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าหมาหมูดิวะ
เดี๋ยวดวงจีบตุ้ม
โอ้
โอเคกำนันผลักไปอีกแล้วก็เข้ามาต่อย
จะเอาเงินให้มันทำไม
พี่มานิด
ฉันรวยกำนัน
สวัสดี
เดี๋ยวดวงกระเด็นไปหากำนัน
หนูเห็นพี่อยู่ในเฟซอยู่ อวดรวย
ยังไม่เคยเจอกัน
เอาแสดงว่ากำนันนี่กระโดดไป
กำนันขึ้นมาก่อน
งามไส้
ไม่
เดี๋ยวนี้ริอาจนะริอาจเป็นแม่ยงแม่ยกให้กับลิเกแล้วเหรอ
โอเคโอเค
รู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่น
น้องกระโดดตามเอาไม้ตะพดชี้ไอ้เอกไอ้ลิเกคนนี้
มาอะไร
ระวังพลาดนะพี่
เจอข้าที่ว่า
เปิดพระบอกว่าเจอข้าสิวะ
เดินมานี่แม่นวลเดี๋ยวนี้แม่นวลนะแล้วแต่นี้หัน
งามไส้นะแม่นวลนะเดี๋ยวนี้แม่นวลนะ
ลายนี้แทนเนี่ยเวลานี้เขาจะลุกมานี่อ่าลุกมาได้นี่อ่าลองลองลุกมาไหม
งามไส้นะแม่นวล
ลุกมาเล่น blocking กันไอเอ็นมาตามมา
เดี๋ยวนี้ริอาจเป็นแม่ยงแม่ยกให้กับไอ้ลิเก
อ่าลูกน้องมันอยู่นี่
รู้เขาถึงไหนอายก็ถึงนั่น
ทำไมพี่กำนันฉันไม่คิดอะไรกับใคร
ทำไมจะไม่อายแม่นวลเป็นเมียฉันนะกำนัน
ไม่
กำนันเทิดเนี่ยมีคนนับหน้าถือตาทั้งตำบล แต่กลับให้ไอ้ลิเกนี่มันปอกลอกเอาอะไม่อายเขาเหรอ
อ่าเอ๊ะเอ๊ะกำนันลิเกคนไหนปอกลอกปอกลอกใครปั๊บคนมานี่
ขึ้นไปทีเลย
โอเคไอ้ท้อง แม่นวลอยู่นั่นต่อที่อ่า
ก็เองไงก็เองไงไอ้ลิเกคนนี้ไง
บอกลอกเมีย
นี่นี่นี่บอกรอบไม่ให้นี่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 เงินนี่ก็เป็นของข้าทั้งหมดแล้วล่ะ
ตรงนี้ดูอยู่ตัดมานี่เอ๊ะฉันไม่เห็นมีลายเซ็นของกำนันเลยนะ ก็อยู่ในแบงค์แล้วนายจะมาบอกว่าเงินนี่เป็นของกำนันได้ยังไง เองกล้าเถียงกำนันเหรอ
เองกล้าเถียงกำนันเหรอวะ
แล้วทำไมจะไม่กล้า ถ้าพูดไปถูกฉันเถียงทุกคน ฉันเถียงทุกคน เองนี่มีปากไว้ร้องลิเกดีไม่ชอบ
เองนี่มี เองนี่มี เองนี่มีปากไว้ร้องลิเกดีๆไม่ชอบ
ขยับมาปั๊บเขาจับปั๊บเขาตบพัวพัวพัวต่อยต้มขยับมาเอ้ยลุมเหรอเดี๋ยวล้วงถีบต้ม ดันมันมายังยังไม่ออก
อ๋อไอ้นี่
ใส่ไปอีกแล้วก็ต่อยต่อยเดี๋ยวดวงไปหาเราก็ไหลปั๊บไม่ไอ้นี่เป็น
เอามาร้องเพลงอยู่ ร้องร้อง
นี่ ชุลมุนไหมตรงนี้ชุลมุนไหม
ก็
โป๊ะปะได้มากลับมากลับมากลับไป
ไอ้คุณน้องบูบูบูกระเด็นไปก็เดี๋ยวมีเด็ดดวงไปก็ใส่ปึ๊บมาหน่อยครับตำรวจมาแล้ว ผู้ชายออกมาด้วยนะผู้ชายลิเก มีกี่คนที่มาด้วย
<laughs>
จำไม่ได้ ยี่สิบแปด เหมือนแวะ
หายอีกแล้วเหรอ
ใคร
ไอเหมียวหายอีกแล้ว ข้างหลังมีไหมพี่มลลี่
ไม่ร้องตรงนี้ดูร้องตรงนี้ อ่าห้าสี่สามสองลำมา ครับแล้วร้อง
ไม่เอาน้ำปะ น้ำไหม
น้ำเปล่า
อ้อมไหนวะ
วันนี้ก็ขึ้นเวทีใช่ไหม
จะตะโกนยังไงวะเนี่ยค่ะ ไม่เจอ พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อม ขอน้ำให้แม่บัวหน่อยจ้า
ส่งสำเนียงเสียงแจ้ว เด็กวัดอันนี้วัดอะไรวะ
วัดการเก่า
ฮะ
วัดการ
เด็กวัดการ ขับร้อง อะไรต่อวะ
มันมาก
มันสิครับ มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่เปลือกแม่บ่อย ชอบเปลือก เดี๋ยวมันจะมี เอฟเอฟอีก น้ำไส้จริงๆเมียข้า
แม่แม่กินน้ำแป๊บนึง
น้ำแตกค่ะท่านผู้ชม
ไหน
ละกำนัน
เออ
ฉันไม่เห็นว่ามีรูปหรือชื่อของกำนันติดอยู่ที่แบงค์
แล้วใครต่อเฮ้ยใครต่อมาดิไม่สอง
เอ็งกล้าถึงกำนันเหรอวะ
อ้าวทำไมพูดใหม่เมื่อกี้
ไหนละกำนัน
ไหนละกำนันพูด
ไหนละกำนัน ฉันไม่เห็นว่าจะมีรูปหรือชื่อของกำนันติดอยู่ที่แบงค์
กำนันจะมาบอกว่า
กำนันจะมาบอกว่า
เงินนี่เป็นของกำนันได้ยังไง
กำนันจะมาบอกว่าเงินแบบนี้เป็นของกำนันได้ยังไง
เอ็งกล้าเถียงกำนัน
เอ็งกล้าถึงกำนันเหรอวะ
ทำไมจะไม่กล้า
ทำไมจะไม่กล้า
ถ้าพูดไม่ถูกหูจะเถียงทุกคน
ถ้าพูดไม่ถูกหูจะเถียงทุกคน
ไอ้นี่
ไอ้นี่ปากไว้ลงลิเกไม่ชอบ
เอาไปจับจับปั๊บตบขวาซ้าย ตัวตัวต่อยตรง ตูมเอาไอ้นี่ เราจะเข้าตัวมาแล้วไม่ได้เด็กตัวออกมาก่อนนี่แล้ว
ตัวต้องมายืนหลังใช่ไหม
วิ่งมา ไม่ตรงนี้
มัน
ไอ้ลิเกนี่บอกลอกเมียฉันนะ แค่นั้นชัดนะอันนั้นวิ่งไปวิ่งไปห้าสี่สองเด็ดดวงพาพวกมายืนหลังพระเอกสองสามคนเลยมีมีใครมาอีกไหม
มาผู้ชายมา
เดี๋ยวฉันไปเคลียร์เองครับเด็ดดวงมาทางนี้เลยก็ได้ เอาออกมามาประมาณนี้เมื่อมานี่เสร็จปั๊บต่อห้าสี่สามสองเอ๊ะฉันว่า เข้าดีเอ๊ะฉันว่า เอานี่นะเริ่มต้นใหม่สวนให้หมดเลยจะได้จำมาได้ทีเดียว ห้าสี่สามสองระหว่างร้องเปิดผ้าอบร้อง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 กำนันยิงปั้งผ้าอบกระเด็นกำนันออกมาทะเลาะกับนวลทะเลาะเสร็จปั๊บกำนันขึ้นมาบนเวทีบอกว่านายเนี่ย